อิตาดากิมา
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Day two นะคะ
ก่อน พิมพ์ เป็นคนพาทุกคนเลี้ยงหนอน
หนอนแบบหนอนจริงๆ
หนอนสีเขียวเขียว
วันนี้เรามาดูเรื่อง Flat Girl นะคะ เด็กสาวที่อยู่ใน แฟลตอะไรงี้มั้ง เห็น เอ่อ เนื้อเรื่องคร่าวๆดูน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้กำลังรอเข้าโรง พิมก็มารับตั๋วตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะรอเข้าไปดูรอบเที่ยงนี้ หนังที่เราตื่นเต้นที่จะดูมากนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องมารอลุ้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมารีวิวหลังหนังจบให้ดูใน TikTok นะคะ เข้าไปดูได้นะ ชีวิตหนึ่งวันในการเป็นอินฟลูแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ไป matcha date พยายาม challenge ตัวเองในการที่แบบว่า ดึงตัวเองออกจากบ้านหน่อย ไม่ว่าจะเป็นไปโยคะ พิลาทิส ว่ายน้ำ weight training อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็พยายามจะเจอเพื่อนแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มให้ได้เยอะๆขึ้นนิดนึงอะไรอย่างงี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่นะคะ มากินมัทฉะมาหาเพื่อน เพื่อนที่แบบว่าคบกันมานานมาก
ปา สวัสดีแปมเอ้ยทำไมปากเขียว
อ้าว เทียบลิ้นให้น้องดู คิดถึงน้องไหม
คิดถึง
หวัดดี แนะนำตัวหน่อยสิ
ชื่อ
ริโนโกะเอ้ย เอาแบบเต็มยศสิ แต่ชื่อริโนโกะ
อืมนี่เราก็
เราคบกันมากี่ปี อ่าไม่รู้อีก
สิบ
ถึงปะ เมื่อกี้กูก็ไม่รู้ กูพูดแล้วก่อนมึงมา เราคบกันตอนปออะไรวะ เหลืออนุบาลปอ
ประมาณปหนึ่ง
ปหนึ่งเหรอเออปหนึ่ง ถ้านับเราถ้าเรานับก็ สองสามสี่ห้าหก
ตอนที่เธอยังเป็น
แล้วก็ สี่ห้าหก
หัวหน้าเลี้ยงหนอน
อะไรคือหัวเราะเลี้ยงหนอน
จำไม่ได้หรอ
ไม่ คนอื่นเขาไม่รู้
อ๋อ ก่อน พิมพ์ เป็นคนพาทุกคนเลี้ยงหนอน
หนอนแบบหนอนจริงๆเออ
หนอนสีเขียวเขียวเรียกว่าหนอนอะไรวะ
เออเออ
อ้วนๆอ่ะ
มันเรียกว่าหนอนอะไร หนอนผีเสื้อ เออ มัน มันเรียกว่าหนอนผีเสื้อ
เออหนอนผีเสื้อแหละ
อ่าแล้วไม่บอกแล้วเหรอว่ากูเลี้ยงกับใคร
ก็เลี้ยงกับน้องๆแล้วก็มีพี่ของเรา
ซึ่งเป็นแกนนำเหมือนกัน
ใช่เป็นแกนนำสองคน
เออ
ที่เป็นพี่ใหญ่ที่สุด
ถูก เอออันนี้ซึ่งอันนี้กูจำไม่ได้เลยนะ
แล้ว แล้วกูเลี้ยง อยู่หลังจักรยานอะแบบ จักรยานมันจะมีตะกร้าอยู่ข้างหลังเออ
ท้ายรถ เออ มันมีท้ายรถที่แบบเปิดมาเหมือนมอไซค์ที่แบบว่าเปิดแล้วมันแบบว่ามีที่เก็บของ
เออ เป็นกล่องเก็บของเออ
เออแล้วคือกูแอบเลี้ยงเหรอ ทำไมกูต้องเลี้ยงในนั้น กูแอบเหรอ แอบพ่อแม่เหรอ
ไม่ชัวร์เลยว่ะเพราะว่าพวกมึงอะไปคุยกัน อนแล้วกูอะมาที่หลังสุด
หรอ
ใช่แล้วกูก็แบบเออพี่กูก็พากูไปหาเพื่อนที่ฟ้าเลี้ยงหนอน
คือคือคือเคนรู้จักกูก่อนเหรอ
เออ
ฮะเคนรู้จักกูก่อน
คือฉันรู้อยู่แล้วว่าเธออะอยู่ในหมู่บ้านนี้แต่ฉันไม่ได้แบบ
เออ
ยุ่งกับบ้านเธอฉัน
แล้วเคนแล้วเคนมายุ่งกับกูได้ไงมามาเลี้ยงหนอนกับกู
กูไม่รู้แต่เคนอะเป็นคนพาไปเจอกูไปเจอมึงเว้ย
ก็คือมาแนะนำว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันเลี้ยงหนอนกับพี่นะอย่างนี้เหรอ
เออแบบ อะไรวะก็แบบ ไปปั่นจักรยานด้วยกันน่ะแหละแล้วแบบเออไปบ้าน
เออ คิดถึงตอนตำรวจจับผู้ร้าย เออคือจริงจังมาก
เรื่องมันเยอะมากแล้วมึงก็วิ่งไม่เคยทัน
เรื่องมันเยอะมาก เออจนกูแบบว่าโกรธแล้วก็นอยมากถ้ามีวันไหนมันเล่นตำรวจจับผู้ร้ายกันแล้วเพราะกูแพ้ตลอดนี่ก็นอยคิดถึง
รอด้วย
เฮ้ยดีใจได้มาเจอชีริโนโกะ
ดีใจเหมือนกัน
ขอหนึ่งประโยคกินแล้วนะ
อิตาดากิมา
มา
จะกินจะหมดแล้วนะ
กี้พาโนโกะไปดูในนี้มานะคะ ซึ่งก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ว่าก็สวยดี
ก็เดินวนไปมา
เออใช่ อันนี้ก็เดินย่อยอยู่ เพราะกินมันแบบอิ่มมาก มึงอิ่มปะ
อิ่ม
อ๋อลืมถ่ายอ่ะ ตอนไปกินข้าว ไปกินอะไรมา
ไปกินข้าวซอยเอ้ยมัน
มึงกินข้าวซอยนะ
ร้านอาหารเหนือปะ
เออ ร้านอองตอง
เออ
อร่อยไหม
อร่อย
ของมึงไม่เผ็ดใช่ปะ
ไม่เผ็ด
เออแล้วของกูแบบว่ามึงบอกว่ามึงไม่อยากกินเผ็ดเออแล้วมึงก็ได้แบบอันที่ไม่เผ็ดแต่กูอ่ะไม่ได้อยากจะกินเผ็ดแต่แบบนั้นเผ็ดเลยอ่ะตอนนี้ก็มาเดินย่อยอยู่
เออดิ อันนั้นเผ็ดเหรอไส้อั่ว
กินฉันกิน ใช่ไม่หัวเผ็ดมาก แล้วฉันกินอะไรอีกอย่าง อ่องปูกับข้าวเหนียว
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้ดูสว่างอะไรตอนนี้มืด
น่าจะต้องไปฝั่งนู้นปะ
อ๋อเหรอเอ้ยแต่ใกล้จะถึงไฟแล้ว
อ๋อได้อยู่
ก็คือยังไม่กลับกัน
ใช่เมามอย
เรามาตั้งแต่กี่โมงอะเราเจอกันตั้งแต่ บ่ายสามกว่า
สามกว่า
ตอนนี้ตอนนี้มันเหลือสองทุ่ม
ก็ยังไม่หยุดพูด
อืมเราเราเมาอะไรกันขนาดนั้น
นั่นน่ะ
ห้าชั่วโมงเหรอ แต่แบบว่าตอนนี้ตาเบงนิดนึงจนแบบว่าคอแบบเริ่ม เริ่มเจ็บนิดนึงละ
เออนิดนึงนะ
อันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะแบบไม่ได้เจอกันนะ
เออ มาเมาตั้งแต่เรื่อง วัย
เอ้ยอะไรอ่ะเรื่องฝันก็เมา
เออฝันก็เมา วัยกระเป๋าก็มาโอ๊ยกระเป๋าวางไว้นี่
เออ อ๋อนี่ไง
โนโกะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน โนโกะให้ลิฟต์มา
จากกันแหละ
อุ้ยนี่น่ารักมากขอบคุณนะ อืมเป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลัง ตอนนี้ก็เราจะพาชีไปขึ้นรถแล้ว bye bye นะ ไม่เอาแบบไม่เจอกันหนึ่งปีหนึ่งสี่เดือนมาแล้วนะ
เออต้องเจอโอเค
เจอนะ โอเค กลับมาบ่อยๆนะ ชีเรียนไงทุกคน เออ
ใช่เราก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน
เดี๋ยวเราจะจบแล้ว เฮ้ย ของกูน่าจะคันนี้ ของกูคันไหน
เอาไป
bye bye เราก็มาเรียนพิลาทิสกันนะคะ เรียนเสร็จเลย สนุกมาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Day ทู นะคะ วันนี้บิมก็จะมาเล่นพิลาทิสอะไรเหมือนที่บิมเล่นมันจะมี สาม แบบมั้งคือแบบ recovery ก็คือเน้นยืดเหยียด แล้วก็แบบ align ก็คือแบบแบบใช้แรงปานกลางมั้งแบบที่ปิมเล่นอยู่ตอนนี้ แล้วก็จะมีแบบหนักสุดก็คือแบบ athletic ก็คือเน้นแบบว่านักกีฬาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ก็มาเล่นแบบ align ชุดน่ารักไหม เช็คชุบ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 อันนี้กางเกง Lululemon แฟนซื้อให้นะคะ มาคู่กับบราตัวนี้ของ Active Wardrobe ที่เราซื้อเอง แล้วแบบสีเข้ากันพอดีเลย แต่ว่าคลาสน่าจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอดูนะคะ เมื่อกี้เหมือนจะเล่นก้นไปนะคะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีถ่ายงานนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปที่โลตัสวังหิน แต่ตอนนี้รีบไปแบบว่าแต่งหน้าแต่งตัวก่อนนะคะ เตรียมถ่ายงาน ดีค่ะทุกคนวันนี้จริงๆเราจะมาเล่นโยคะไทม์ตอนเช้านะคะ แต่ว่ามาไม่ทัน ก็เลยจริงๆวันนี้จะมาถ่ายงานด้วยอยู่แล้วนะคะ เป็นกระติกน้ำเนาะเน้นใช้งานให้ practical อะไรอย่างงี้ต้องมีแบบฉากแบบกินอะไรเงี้ยจริงก็เลยคิดว่าโอเคจะมาถ่ายที่นี่แล้วกันที่ฟิตเนสก็เลยจะมาเล่นโยคะแต่พอไม่ได้เล่นแล้วทีนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมางีบก่อนนะคะเพราะที่ได้นอนน้อยมาก ก็จะมางีบลงสระว่ายน้ำแล้วก็ปิดตา แล้วก็เดี๋ยวจะไป steam จริงๆวันนี้แบบเป็นเมนไงก็เลยลงน้ำไม่ได้ด้วย ก็เลย <laughs> ต้องมาหากิจกรรมที่มันแบบว่าผ่อนคลายอุ่นๆเบาๆ ก็เลยเลือกจะมาเล่นโยคะเนาะวันนี้ แต่ไม่แน่ ถ้าเกิดว่าไหวถ่ายงานเสร็จอาจจะแบบว่าอาบน้ำสระผมเนาะแล้วก็ดื่มชารอไปนั่งทำงานรอนั่งเรียนรอ แล้วก็โยคะคามจะมีอีกทีตอนหนึ่งทุ่ม แล้วมันก็มีพิลาทิส recovery ต่ออีกตอนสองทุ่มแต่ว่าน่าจะไม่ได้เล่นพิลาทิสต่อเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปให้อาหารน้องหมานะคะ ก็ไปหลับกันค่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแต่งตัวทำผมก่อน แต่งหน้าด้วย